สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬมาอีกแล้ว สาวบึงกาฬมาตอนดึกตอนดื่นพี่น้องมาตีหนึ่งตีสอง ย้อนว่าหยังติย้อนว่าหยังติ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เสร็จจากงานแล้วมาโพสต์เดือดพี่น้อง ฟังฟังฟังสาวบึงอ่านสิสาวบึงกาฬจะอ่านให้ฟัง อะไรสาวที่อยู่ประเทศสวีเดนเมียฝรั่งมานั่งไลฟ์สดว่าบักบิ๊กมาจากฟินแลนด์ มันบ่มีเงินเลย มันบ่มีหยังมานำเลยป๊าดมาดูถูกฉันคักแท้แปลมาจากไหนว่าฉันบ่มีเงิน คุณเป็นใครรู้ได้ไงว่าฉันไม่มีเงิน แล้วมีสิทธิ์หยังมาเอิ้นกูบักบิ๊ก ออกในไลฟ์สดสู่สาธารณะ ฉันไม่ยอมว่าซั่นพี่น้อง เดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดคักเดือดแน่แล้วงานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปกติเลาสิบ่โพสต์บ่ว่าจั่งซี้เดะ เลาบอกเดี๋ยวนางจะเจอของจริงว่าซั่นพี่น้อง ซวยแล้ว สาวนี่ซวยแล้ว ปกติเลาสิบ่เฮ็ดอิหยังผู้ใดเด้อ เรื่องฟ้องเรื่องหยังเลาก็สิบ่ฟ้องเดะพี่น้องปกตินะ แต่ว่างานนี้บ่แน่ใจเด้อบาดทีนี้สาวนี่ต้องไปลุ้นเอา มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์อ่านเบิ่งพี่น้อง รู้เลยว่าไผเฮ้อว่าซั่นว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็มาเฮ็ดทาสติกเกอร์ให้เด้พี่น้อง เห็นไลฟ์คือกันจ้าก็ว่าอยู่ คือรู้คักแท้ว่ารู้จักกับบิ๊กว่าซั้น เอฟ ซี เพิ่นมาเม้นเนาะพี่น้องอ่านเบิ่งพู้นน่ะ มีอยู่คนเดียวตอนอยู่เมืองนอกอวยเขาว่าซั้น พอกลับไทยเปลี่ยนสีไวปานกะปอมเนาะว่าซั้นว่า ด้วยคนขอบคุณค่ะ อิหยังน้อเพิ่นพากันเม้นพู้นน่ะ อีนางปากแดงแดงแน่มันไลฟ์สดด่าผู้ใหญ่บ้านทุกวันตอนนี้มันย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วจัดมันโลดว่าซั้นว่า เอฟ ซี ว่า ย้ายมาอยู่เมืองไทยอีกต่างหากเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ จัดให้เป็นอย่างสักคนค่ะ เอฟ ซี ก็อยากให้จัดเด้พี่น้องพู้นสมัยก่อนนางเปย์บ่าวก้องยังได้เอ่ยชื่อ โอ๊ย เอาอ่านเอา มันหลายพี่น้อง แต่ว่าอยากสิบอกว่า คันผู้ใหญ่บ้านโพสต์ปานนี้แล้ว ทำใจเด้อจ้า ทำใจเด้อ อันคนที่มาว่าให้เพิ่นนั่น คันได้โพสต์ปานนี้แล้ว เลาบอกว่าเดี๋ยวนางจะเจอของจริงนี่ อันตรายแล้วเด้อ เจ้าเสียวสันหลังวาบวาบโลด พู้นน่ะ เอฟ ซี ก็บอกให้เอาให้เข็ดเลยเด้อพู้น จัดมันให้แหม เจ้ารอรู้ดี ปากแบบนี้มันสิบ่กลับไทยบ่ซั้น อันนี้เพิ่นกลับแล้วเพิ่นกลับแล้ว ตอนนี้เพิ่นอยู่ไทยแล้วคนนี้นะพี่น้อง เพิ่นอยู่ไทยแล้ว เพิ่นบ่ได้อยู่เมืองนอกเดะ เพิ่นกลับมาแต่โดนแล้ว คันแม่นคนนี่นะเพิ่นกลับมาแต่โดนแล้ว สมัยก่อนน่ะเพิ่นก็อยู่ทางผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ เพิ่นเป็น เอฟ ซี อั่นก้องวายุตั่ว สมัยแต่กี้น่ะ เพิ่นเป็น เอฟ ซี ก้องวายุ เพิ่นน่ะได้อั่น ทะเลาะกันกับอีกี้ ญ้อนลูกก้องวายุนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็เครียดประมาณว่าทะเลาะกันกับอีกี้ ก้องวายุก็คือบ่เห็นออกมา อั่น ปกป้องแหน่ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยเซาติ่งทางนี้ น้องออมอดก็มาคอมเมนต์บอกเริ่มเลยพ่อ เสร็จคักคักงานนี้ ไปดูคลิปเก่าๆนะนางด่าแม่นกว่าอย่างเจ็บแสบมากอีนี่ว่าซั่นว่าโอ้ด่าฮอดแม่นกนั่นว่าแล้วตั่วเห็นเว้าอยู่ซั้น คนนี้ก็สิหาบ่ยากดอกพี่น้อง เขาเจ้ากำลังลงคลิปลงหยังอยู่ในโซเชียล ผู้ใดบ่ทันได้เห็นผู้ใดบ่ทันได้รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นไปเบิ่งไปเบิ่ง ลงหลายอยู่ เขาเจ้าลงหลายอยู่ แต่ก่อนคนนี้เพิ่นก็เป็นอั่น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะ เอฟ ซี ก้องวายุนี่ล่ะ เพิ่นทะเลาะกันกับอั่นอีกี้เรื่องหยังติ เรื่องลูกก้องวายุ อีกี้ประมาณว่าพอแต่ลูกก้องวายุคนที่สองเปิดตัวนั่น หมายถึงว่าคนแรกนั่นล่ะ แต่ว่ามาเปิดตัวคนที่สองน่ะแหม เป็นหยังคือบ่มีผู้ใดสนับสนุนอั่น คือจั่งคนแรกแหน่ประมาณนี้น่ะ คนนี้เพิ่นก็เลยอั่น สาวนี่เพิ่นเลยออกมาประมาณว่า อ้าว สิมาบังคับให้คนสนับสนุนได้จั่งใดในเมื่อใจมันบ่อิหยังประมาณนี้ล่ะ ก็เลยใส่กันกับอีกี้อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็สิประมาณว่าเครียดว่าก้องวายุคือบ่ออกมาอั่น ซับแบบว่ามาช่วยเพิ่นแหน่ มาเว้าปกป้องเพิ่นแหน่ประมาณนี้ ทั้งทั้งที่เพิ่นว่าเพิ่นอั่นเปย์ก้องวายุ เพิ่นเป็นติ่งก้องวายุ ออกมาเถียงก็เพราะว่าญ้อนก้องวายุประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยสิเครียดว่าปล่อยให้เพิ่นสู้รบปรบมืออยู่กับอีกี้ญ้อนบ่แม่นเรื่องของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เคยออกมาเตือนอั่น อั่นคุณเลดี้อยู่เนาะว่าอั่นอย่าสิไปเว้าไปอิหยังกับเขาเถาะ อย่าไปด่าแทนเขา เพราะว่าเวลาเป็นหยังมาเขาบ่ได้ช่วยตัวดอกอิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่างานนี้น่ะ สาวบึงกาฬก็อยากบอกว่าเดือดอยู่ดอก คันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ปานนี้แล้ว น่าสิมีการ เฮ้ย บ่อยากเว้าเลยน่าสิ อันนี้สาวบึงกาฬคิดเองเด้อ น่าจะมีการฟ้องพู้นเดะพี่น้องแม่นบ่ ปกติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาเว้าแล้วเดะว่าเลาสิบ่ฟ้องผู้นั้นฟ้องผู้นี้ แต่ว่าคันเลาได้โพสต์แบบนี้แล้วน่าสิจัดอยู่ดอก เรา เอฟ ซี ก็ลุ้นต่อไปพี่น้อง พากันลุ้นตามตามกันว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด เพิ่นจะเอาแบบใด แต่สำหรับสาวบึงกาฬ สาวบึงกาฬคิดว่าบ่น่าพลาดงานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดแท้พี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกัน เรามาท่าลุ้นกันจ้า ว่าสิเป็นจั่งใด สิออกมาขอโทษผู้ใหญ่บ้านบ่ หรือสิปล่อยผู้ใหญ่บ้านดำเนินการอิหยังสักอย่าง เอ้า จบส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันเดิกมันดื่นแล้ว เราลุ้นต่อไป เดือดต่อไปแท้แท้ ถ้าเกิดว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ออกมาขอโทษผู้ใหญ่บ้านอยู่ งานนี้ต้องจบที่ศาลเนาะพี่น้อง คิดคือสาวบึงกาฬบ่จ้า